คุย วันนี้เราจะมาเล่น เอ้ย มา Google Map ว่าวันเด็กต้องเที่ยวครับ เราสำหรับเราไม่มีเวลาเที่ยวใช่ไหมครับ มัชเวส <laughs> มาเที่ยวใน Google เนี่ย เหี้ยกูคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
ไอ้เด็ไปเที่ยวไปเที่ยวบ้านผือบ้านผือพิมพ์
ไม่ไม่ต้องดีกว่าเอาไปไปนิวยอร์กกันครับ ไปนิวยอร์ก
ไอ้ลัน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 
ลอนดอนครับเอา search
ไอ้อินเดียแม่งเลย
อินเดีย โอเค ดินแดนแห่งอารยธรรม มีเหี้ยอะไรดีมั้ง
เมืองหลวงแม่งชื่อเมืองเฮีย
ไม่รู้ดิเหี้ยดีศูนย์กลางกูรู้แล้วนี่ศูนย์กลางมีเมืองบ้านเมือง โอเคน่าไป อือหืออินเดีย อินตราเดียครับโอเค พอที่ซูมเข้าไปเดินเล่นได้ไหม
อ่า
เอาเดินเดินเล่นไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไปก่อนอยู่ในกรุงเทพก่อนเดี๋ยวค่อยไปประเทศนอกครับ มึงอย่าติดสตันกับมุกกูดิ ไอ้เหี้ยแม่งเป็นยาอ่อนละ
กระดูกแม่ง
ไปกรุงเทพก่อน
เออไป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 
ที่ไหนเขาจัดงานวันเด็กครับ
เออที่ไอ้มึงก็พิมพ์ไปดิสัตว์
อะไรพิมพ์ที่ไหนอ่ะมีที่ไหน
ลงกันน้ำมันบางจาก
ช่องสามไหม
เอ้ยเออช่องสามช่องสาม
ไม่เอาไปไปเรื่อยๆครับเราจะเดินลงไปให้หลงทาง โอเคครับ
นี่นี่อะไรเนี่ย
นี่ลงไปที่ไหนเนี่ย นี่มันที่ไหนเนี่ย รู้สึกมีคนมากมายฮะ
เยาวราชหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวว่าลาดอะไรสะพาน
เอ้ยอะไร
สะพานเหล็ก
เอ้ยอะไรเนี่ยมันอ่านว่าอะไรกันนะ
เป็นหนึ่งสิเยี่ยมาเที่ยวทั้งทีเดินให้ทั่วหน่อย Google Map
เอาแล้วอะไรเนี่ย
ถามปู่ดิปู่ปู่ที่ไหนอะ ปู่ตอบผมสิปู่อย่าขับรถนิ่งๆดิ เหี้ยปู่แม่งไม่ตอบ ปู่แม่ง
เอ้ยเอ้ยขอขอจกเรียกแท็กซี่เรียกแท็กซี่
ส้นตีน แท็กซี่โบกแท็กซี่ก่อนวันหนึ่งเดี๋ยวหาแท็กซี่โบกก่อนปีนอยู่ข้างป้ายถามเจ๊ดิ เจ๊แถวไหนอะ อ้าวนี่ไงเจอแล้วที่ไหน
เจริญกรุง
ถนนเจริญกรุงอ๋อ
อ๋อถนนเจริญกรุงโอ้
อ๋อโอเคเราอยู่ที่ถนนเจริญกรุง
เจริญเจริญกรุง
เจริญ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 กรุงครับโอเคจะไป
เจริญ
ที่นี่ที่นี่มันมีอะไรดีมากเนี่ย นะอันนี้เขาถืออะไรเนี่ยของเล่นวันเด็ก โอเค
วันเด็กไม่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 ไปเที่ยวไหนก็ไป
ใน Google เนี่ยครับ
ก็หากันได้เข้าใจไหม
เฮ้ย ก็เดี๋ยวเป็นหนึ่งครับ
จะรู้จักเขาจะจัดใช่ไหมคุณ saboteur
เออใช่ป้า บะหมี่ถุง
เอากี่ถุงลูก
เอาสองถุงอ่ะป้า
ไม่มีจ้า
เอาแล้วป้าจะถามส้นตีนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไข่ควงไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ร้านเลยเนี่ย ถามพี่ใช่นักท่องเที่ยวป่ะพี่ใช่นักท่องเที่ยวเปล่าเขาบอกไม่รู้กูเดินเล่น กูชิลอยู่
ไอ้ไปไปไปที่อื่นที่อื่นที่อื่น
ไปไปที่อื่นครับ ไปนิวยอร์กเลยครับเราไม่ดักดานอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ครับ
เออเออประเทศไทยแม่ง
ประเทศประเทศเจริญสุดยอดแล้วใช้
อะไรวะ
สามจี เราไปญี่ปุ่นเจแปนกันครับ
เราเขาเขาประเทศล่มจมว่าใช้ สี่จี กันแล้ว
ใช่ครับ
ประเทศเรานี่มันเทคโนโลยีมากไว
ของเราแม่งหอยทากเป็นตะคริว ไอ้เหี้ยญี่ปุ่นก็เพิ่งบินเจ็ตของเราถอยท่าเป็นตะคริว
ของเรานี่เฮียซื้อ
อุ้ยที่ไหนวะไปเป็นหนึ่ง
ซื้อแบ็คฮอกมาขับตกเองเลย
หยุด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 ก่อนนะ
เอ้ยโตเกียว
ที่ไหนครับโตเกียวทาวเวอร์ไม่ใช่ครับ
เอ้ยโตเกียวไปโตเกียว
ไปเรียนสังคมก่อนครับ
เอ้ยไปไปทะเลญี่ปุ่นดีกว่า
เยสลงได้ด้วยครับไปครับโอเคเราจะไป นี่มัน Japan Made in Japan โอ้โห
ภาษาเอ้ยอะไรนิชิวอสไก โอซาก้าเอ้ยเมืองโอซาก้า
โอซาโอซาก้าครับตอนนี้อยู่โอซาก้าครับ
เอ้ยไปไปสโมสรจัมบะโอซาก้ากันเลย
กูไม่รู้ที่อ่ะ <laughs> พูดซะมึงเหมือนมึงจะรู้ที่ไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ยฮะเอาเป็นสตรีอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่สนามฟุตบอลเปล่าวะ เอ้ยมีเซเว่นด้วยเซเว่นลงเซเว่นลงเซเว่น
เป็นหนึ่ง นี่มันอ๋อออกแล้ว
เอ้ยลงเซเว่นดิลงเซเว่น
ลงลงเซเว่น
เอ้ย
หิวหิวอะไรก็แวะมาเอา
เซเว่นอีเลฟเว่น
เอาเซเว่นหายอ๋ออยู่นี่นี่โอเคครับเราเราแวะเซเว่นกัน
เอ้ยเอาเออเออ
ดูเซเว่นญี่ปุ่นกันนะเหมือนจะเหมือนเซเว่นไทยไหมเดี๋ยวกัน
มันจะมีหมาสองตัวมาไหม
จะมีหมาหมาเฝ้าเฝ้าอ่ะโอ้เซเว่นเขาแม่งสุดยอดเลยกว้างกว่าเซเว่นเราอีก
เอ้ยปั๊มน้ำมันชื่อชื่อปั๊มอะไรอะดูดิ
ปตท เป็นหนึ่งครับเราจะไปแถวแถวชายหาดกันเดี๋ยวมีที่ให้กูเที่ยวไหมเนี่ย
เที่ยววันเด็กเขาเที่ยววันเด็ก
เที่ยววันเด็กครับฉลองวันเด็ก ปีนี้
ทำไมคนไม่ไม่เดินเลยอะคุณ saboteur
แป๊บหนึ่งสิครับ โอ้โอ้โห สูดอากาศครับ กลิ่นควันยากันยุงบ้านคุณ
เออ
<laughs> เต็มเลย อีกูจะสูดกูโอ้
เอ้ยไปไปชายหาดชายหาดชายหาดเลยชายหาด
ชายหาดครับแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลที่ญี่ปุ่นกันครับญี่ปุ่นเขามีทะเลกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
นู่นข้างบน ทะเลเขาขึ้นสูง ทะเลเขาเป็นล่มจมไหมคุณ saboteur
รู้ได้ไง
บ้านเราดีกว่าไม่มีคลื่นเหี้ยเลย
ใช่ญี่ปุ่นเขามาทีจะเป็นสึนามิเลย <laughs> ของเรานี่แม่งมาขึ้นเล็กกระติดลิดไหนประเทศเราอยู่ไหนนี่เราจะไปเกาะพังงกันเอาไอ้สัตว์ส้นตีนแล้ว เป็นเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เอ้า
เอ้ยเอ้ยคลิกดูดิคลิกดูเออ
อ๋อคลิกข้างนอกก่อนอ๋อเราไปละเราจะไปใต้กันไปเหยียบระเบิดกัน
เอ้ยนั่นมาเลย
เฮ้ยบ้านี่ประเทศไทย
ไทยพ่องนี่มาเลย
ออกมาเลเซีย
เอ้ยไปไปไปพัทลุงพัทลุง
ไหนพัทลุงครับไหน
ข้างบนไอสัตว์เอ้ย ข้างบนข้างบนเฮ้ย
ไหนไหน ไหน
อะไรเนี่ย
ไหนเราชี้มาดิ
นี่มันเนี่ยตังแต่ตังเนี่ยตรงนี้
ตรังครับเอาไปทะเลดีกว่านี่
เออ บ้านเกิดผมบ้านเกิดผม
เรื่องของบ้านเกิดคุณครับ <laughs> ผมจะไปเที่ยวทะเลไม่ได้ไปบ้านเกิดคุณครับ ทะเลโอ้ทะเลแสนงาม
มึงเอาคนคนลง
นี่ไงชายหาดเย็ดเข้
มึงเอาลงดิ
แป๊บนึงสิเดี๋ยวลงได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ไอ้นี่นี่มีมีคนเปล่า
ลงไม่ได้ครับเอาคนลงไม่ได้ครับได้ดู
ไอ้ลง เอ้ยมันขึ้นสีเหลืองอยู่เมื่อกี้เอาลงมา
ไหน
เนี่ย
นี่มันต้องนี่สีฟ้านี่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 ไปได้เอาเย็ดเคกดส้นตีนหลายรอบแล้วเนี่ย โอเคครับนี่เราลงมาที่นี่กัน
ที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนกันเนี่ยฉันหลงทางอ่ะเหมือนว่าจะเจอถังขยะเอ้ยเจอกองขยะอยู่กองหนึ่งอ่ะถามพี่เขาหน่อยสิพี่ที่ดีที่ไหนอ่ะ ไม่ตอบ
โอ้ที่นี่มันจังจังหวัดโอ้ยเฮีย
เงียบ เงียบสงสัยจะช็อต
เอ้ยไปยะลาเปล่า
ยะลาไปเหยียบระเบิดเนี่ยครับโอเค ยะลา ครับเราจะมาดูแผนที่กัน โอ้ยมึงจะมาเที่ยวอะไรอยู่ประเทศไทยกูบอกไม่ไปประเทศไทย
ไอ้นิวยอร์ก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 
นิวยอร์กเอาเป็นหนึ่งครับคุณ search เลยครับนิวยอร์ก
อินเดียดูดิอินเดียอินเดีย
นิวยอร์กครับ search เลยครับ นิวยอร์กบ้านแม่เขียนภาษาไทย นิวยอร์ก นี่ไงนิวนิวยอร์กนี่ครับใช่ป่าวะ
ไอ้นิวแกล้งด้วยว่ะนิวยอร์กนิวแกล้งด้วยว่ะ
เป็นหนึ่งนิวยอร์ก
อือไอสัตว์เอ้ยนี่ไงยูไนเต็ดสเตทอ่ะ
ใจเย็นดิ เออนิวยอร์กไปที่นิวยอร์กกันนี่นิวยอร์ก
เอ้ยไป
เย้เคประเทศนิวยอร์กเย้
เอ้ยเอาเอา
ตบมือตบมือเรามาเที่ยวรอบโลกได้แล้ว <laughs> โอ้นี่คือจุดศูนย์กลางของนิวยอร์กครับโอ้โหไหนละสไปเดอร์แมนกูอยากเห็น ลองไปดูก่อน
โอ้โห
อ้าว ส้นตีนอะไรเนี่ยกูไม่ได้อยากจะดูพวกนี้
เอ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วนะคนซับไตเติลเนี่ย
ใจเย็นทีครับเนี่ยแหละนิวยอร์กของจริง
นี่ไง
นี่ นี่คนนิวยอร์ก
เอ้ยถามถามถามดิ
ป้าใช่นิวยอร์กใช่ไหม ป้าบอก
เอ้ยถา ม
What is your name
เอ้ยถามอีดำดีกว่าอีดำอีดำ
เอ้ยอย่าพูดเสียเสียนี่หมดอ้าวป้าแม่อีกาคาพริกเลย
ไอ้ไปตรงเลยตรงเอ้ยมันมันก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ย
อืมโอ้โหประเทศเขาแม่งเจริญกว่าเราสี่ร้อยปี
ไอ้ไม่ใช่เขามันล่มจมให้คุณ
ทำไมตึกมันบึดบึดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ย
ซับเทอร์ ไอ้สงสัยโดนไอ้บินลาเดนขับเครื่องบินมาชนมันเบี้ยว
ไม่รู้เหมือนกันครับหาเลสาวก่อน
เฮ้ยมัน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 เซ็นเซอร์หน้าตาคนหมดเลยเนี่ย
จะให้เห็นนะมึงเซ็นเซอร์เหมือนไม่เซ็น
ไอ้นี่เอ้ย มันบิ๊กโชว์หรือเปล่าเนี่ย
ดูเขา ดูดูเขาเซ็นเหมือนเมื่อเขาดูเขาดูเขาเซ็นเซอร์หน้าเหมือนไม่เซ็นเซอร์เลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูยังดูเลยว่าหน้าอ๋อเป็นเหี้ย
เอ้ยไม่มึงว้าเว้ยว้าว้า
ไปนิวยอร์กก่อนแป๊บนึงเดินเล่นนิวยอร์กก่อนวันเด็กทั้งที
เฮ้ยเดินเดินเข้าร้านดีกว่า
ฮะ
เข้าร้าน
เข้าไม่ได้โปรแกรมแม่งกาก อือฮะ ดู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  ลุงที่นี่ที่ไหนอ่ะโอ้โห อะไรอะไรว่าจังหวัดกรุงเทพมั้งไอ้เดี๋ยว
อีดอก
เฮ้ย เฮ้ยเราเราเราไปถามตำรวจก่อนครับ คุณตำรวจครับที่นี่ที่ไหนครับ
เฮ้ย
นิวยอร์ก
เฮ้ยมีบัตรประจำตัวหรือเปล่าเนี่ย
ผมเป็นคนต่างด้าวรีบวิ่งครับ
เฮ้ยเพนเพนเฮ้ย
เพนเพนเพน
เพนเพนไปเฮ้ยตามมายังตามมาเปล่า
เป็นหนึ่งครับโอ้โหโหประเทศแม่งน่าอยู่
ตามมาเปล่า
ไหนดูก่อนหันหลังไปดู
เฮ้ยมันกลางวันทำไมมันหนาววะ
อ๋อก็ฤดูหนาวไงพี่
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้เลย
สูดอากาศใหม่อีกรอบนึงครับ โอเค ที่เที่ยวอะไรกันเนี่ย เลือกเที่ยวไหมครับเดี๋ยวรอวันเทศกาลดีๆวันอันนี้ก็ไปเที่ยววันเด็กครับนี่ครับตอนนี้อยู่ที่ ยู เอส เอ ครับเอ้ยนิวยอร์กโอเคครับ พอกันแค่นี้ไหมครับคุณปาล์ม พอไหมครับ
<laughs> ไอสัตว์เออ
หรือจะเที่ยวต่อครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยวอิหร่านอิหร่านอิหร่าน
อิหร่านเลยครับ
<laughs> กับเอเชียก่อนเอเชีย
เอเชียไปเอเชียครับ อืม
ไปแม่งทั่วโลกอ่ะ
ไหนวะยังไม่ได้ไปเลยยอดเขายูไนเต็ดเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่ เออเออเข้าไปเลย
ไปครับอืมยอดเขาครับอืมภูเขา
เฮ้ยเอาลงเลยลงได้เปล่า
ไม่ได้ครับไม่มีเส้นทางให้ลงครับแล้วใครแม่งจะมาณถ่ายภูเขาหิมาลัยแถวนี้แล้ว
ไอ้นี่มีหิมะอยู่เว้ย
นี่ประเทศเราเหรอเนี่ยนี่มึงรู้ไหม
เฮ้ยแคนาดา
ตรงนี้เว้ยกูซื้อที่ไว้แล้วเว้ยแต่รอให้หิมะมันละลายก่อน <laughs> แล้วกูค่อยไปอยู่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่กูหมดอะเนี่ย คุณมัชเวสเนี่ยดู
เอ้ยไอแอนตาร์กติกานี่หว่า
เนี่ยแหละที่ผม เนี่ยผมซื้อทิ้งไว้
โอ้ยสถานที่มึงนายกมีทั่วโลกแล้ว
อ๋อโอเคพอแค่นี้ไหมครับ
เออพอแค่นี้ก่อนค่อยมาเจอกันไปเที่ยววันไอ้ยวันไอ้ยปีใหม่ไปเที่ยวไหนดีไอ้ยปีใหม่ย้อนหลังปีใหม่ย้อนหลังพันพันหน้าพันหน้า
เดี๋ยวโอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวปีใหม่ย้อนหลังกันครับโอเคครับบาย